นึกถึงมาเฟีย หลายคนคงคิดว่าเป็นแก๊งก่ออาชญากรรมเล็กๆทั่วไป แต่แท้จริงแล้วมาเฟียเป็นรูปแบบดำเนินธุรกิจอย่างหนึ่งที่เอาจริงเอาจังมากๆ มีประเพณีขององค์กรที่ชัดเจน อีกทั้งยังมีสไตล์ความดิบเถื่อนสุขุมลุ่มลึกเป็นของตัวเองมากๆ วันนี้เราจะนำ 10 แก๊งมาเฟียทั่วโลกที่โหด และไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งแน่นอน 1. ยากูซ่า ยากูซ่า หรือรู้จักในญี่ปุ่นว่าคูคุโด เป็นแก๊งมาเฟียไม่กี่แก๊งบนโลกที่ทำธุรกิจ และตั้งบริษัทเปิดเผยมีตึกออฟฟิศใหญ่โต นามบัตรพนักงานเหมือนบริษัทอื่นทั่วไป ยากูซ่าดังๆจะได้ลงข่าวกอสซิปในหน้าหนังสือราวกับเป็นเซเลบดีๆนี่เอง อยากเช็คว่าใครเป็นยากูซ่าให้สังเกตได้ที่ยูนิฟอร์มสีดำล้วน และปลายนิ้วก้อยจะด้วน ลูกน้องในแก๊งต้องทำการยูบิซุเมะ เฉือนปลายนิ้วก้อยเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อลูกพี่ ยากูซ่าได้รับความนับถือจากกว้างขวาง และมีบทบาททางการเมืองประเทศญี่ปุ่น 2. 18 Street Gang มาเฟียแก๊งนี้รู้จักกันในนามเด็กนรก เพราะมาเฟียแก๊งนี้จะรับสมาชิกตั้งแต่รุ่นเด็กอนุบาลประถมเพื่อนำไปปั้นและฝึกฝีมือตั้งแต่เยาว์วัย ฉะนั้นจะมีความจงรักภักดีสูงและกล้าบ้าบิ่นเป็นพิเศษ ตั้งรกรากในเมืองลอสแอนเจลิส ว่ากันว่ามีสมาชิกร่วมกันในสหรัฐอเมริการ่วมกันถึง 30,000 คน 3. Hell Angel หรือคนไทยมักจะเรียกว่าเทวดาซาตาน เป็นคลับมาเฟียของแก๊งนักบิดฮาร์เลย์เดวิสัน มีสมาชิกแพร่หลายในทั่วอเมริกา ขึ้นชื่อในเรื่องความรุนแรงธุรกิจประเวณี และค้ายาเสพติดนโยบายของแก๊งคือ พวกเราคือสิงห์มอเตอร์ไซค์ส่วนใครจะมีเรื่องให้จัดการกันเอง 4. มาเฟียรัสเซีย ที่มาของคำว่าโหดสัสรัสเซีย น่าจะมีเค้ามูลมาจากแก๊งมาเฟียรัสเซียแก๊งนี้ ที่เจ้าหน้าที่ FBI ระบุว่ากลุ่มมนุษย์ที่โหดร้ายที่สุดบนโลกมนุษย์ มาเฟียรัสเซียมีการแบ่งยศระดับชั้นด้วยรอยสักบนร่างกาย และดำเนินยุทธวิธีแบบแยบยลแบบกองทัพทหาร แก๊งนี้มีสมาชิกรวมกันถึง 300,000 คน กระจายตัวอยู่ในองค์กรทั้งหมด 450 องค์กร 5. มันกิงกี้ แก๊งมาเฟียโคตรอันตรายจากแอฟริกานามว่ามันกิงกี้ องค์กรประกาศตัวว่าเป็นมากกว่ากลุ่มอาชญากรรม คือเป็นเหมือนศาสนาของชาวเคนยา แก๊งนี้คือต่อต้านวัฒนธรรมตะวันตกทุกรูปแบบ รายได้คือเก็บค่าคุ้มครองจากสลัมและคุมธุรกิจแท็กซี่ทั้งหมด เกิดเหตุยิงกันเมื่อไหร่ ตำรวจเคนยาชี้มาเฟียมันกิงกี้เป็นผู้ต้องสงสัยรายแรกเสมอ 6. ริสซูโต ตระกูลมาเฟียเก่าแก่ที่สุดในแคนาดา มีธุรกิจก่อสร้างใหญ่โตที่สุดในเมืองมอนทรีออล แล้วแพร่อิทธิพลไปถึงเมืองคิวเบกและควบคุมทั้งแคนาดาหลังจากได้รับชัยชนะจากสงครามมาเฟียกลางเมืองในแคนาดาปลายปียุค 70 ต้องเสียสมาชิกระดับแกนนำที่ถูกตำรวจจับกุมและถูกลอบสังหารโดยคู่อริไปจำนวนมาก 7. Chinese Triad หรือสามพยัคฆ์แดนมังกร องค์กรมาเฟียลับอยู่ในฮ่องกงและจีน ทางการสหรัฐรายงานว่าแก๊งมาเฟียนี้รับจ้างพาคนผิดกฎหมายเข้าเมืองสหรัฐไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 คน นอกจากนี้มาเฟียแก๊งนี้ยังถนัดการพิมพ์ธนบัตรปลอมอีกด้วย อีกหนึ่งผลงานก๊อปเกรดเอจากเมืองจีนเท่านั้น 8. ดิคอมพานี ชื่อองค์กรคือดิคอมพานี แต่ใครจะรู้ว่าแก๊งนี้เลวยิ่งกว่าคอมพานีซะอีก มาเฟียอินเดียปากีสถานแก๊งนี้นำทีมโดยดาวูด อิบราฮิม เศรษฐีใหญ่อสังหาริมทรัพย์ผู้ซึ่งเป็นผู้ต้องการก่อการร้ายข้ามชาติในต่างประเทศมามากมาย รวมถึงการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ในเมืองบอมเบย์ 20 ปีที่ผ่านมาแล้ว และมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 250 ราย บาดเจ็บถึง 700 กว่าราย อีกทั้งมาเฟียนี้ยังถูกโยงเข้ากับเครือข่ายอัลกออิดะห์ของบินลาเดนและกลุ่มตาลิบันด้วย 9. มาลาซัตวาทูซาหรือ MS-13 เป็นมาเฟียแก๊งใหญ่ในอเมริกาเหนือ เม็กซิโก มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องการใช้ความรุนแรง อาวุธหลักคือลวดไฟฟ้า เอกลักษณ์ของสมาชิกแก๊งคือมีรอยสักอันใหญ่บนใบหน้า และภาษามือสุดล้ำที่พัฒนาในองค์กรกันเอง 10. โคตรมาเฟียตลอดกาล ซิซิเลียนมาเฟีย ที่สุดของมาเฟียสุดคลาสสิกต้นฉบับหนังมาเฟียอมตะอย่าง The Godfather แก๊งมาเฟียซิซิเลียนเป็นต้นแบบของมาเฟียหลายๆกลุ่มเริ่มแรกเดิมทีจากเกาะซิซิเลียนประเทศอิตาลีก่อนจะขยายอิทธิพลไปทั่วโลก เป็นกลุ่มมาเฟียที่ได้รับความยกย่องสูงในเรื่องของประเพณีปฏิบัติที่สมาชิกนับถือกันเหมือนญาติแท้ๆ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับ กับความโหดของแก๊งมาเฟียทั้ง 10 แก๊ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ